พามาพี่น้องมาเก็บบักบวบครับผมนี่ งามเลยพี่น้อง งามเลยงามเลยงามเลยนี่บักบวบ เออนี่งามเลยพี่น้อง บักบวบงามเลยพี่น้องบักบวบงามเลยนี่ จอเต็มต้นเลยพี่น้อง จอเต็มต้นเลยครับเด้อแบ่งเอาไปกินนะพี่น้องเด้อนี่ แบ่งเอาไปกินครับผมนี่บักบวบ เต็มต้นเลยพี่น้องสูงๆเก็บบ่ได้พี่น้อง สูงๆเก็บบ่ได้เลยนี่เบิ่งงามๆเออนี่นี่แบ่งเอาไปกินพี่น้องนี่ เออบักบวบนี่งามพี่น้องนี่ เออเก็บนี่ครับนี่ทำนี่ก็กินบ่หมดเลยพี่น้องนี่ ตกเต็มต้นเลยนี่แบ่งไปกินนะพี่น้องเด้อเนี่ยบักบวบนี่ แบ่งกันไปกินครับผมแบ่งกันไปกินนี่ เออนี่งามๆเลยพี่น้องงามๆเลยนี่ ปลูกกอเดียวพี่น้องนี่ กอเดียวหมดเบิ่งกินเป็นหมดน้นบ้านเลยพี่น้องนี่ มาเก็บไปแกงไปกินนะพี่น้องเด้อเนี่ยบักบวบหอมพี่น้องนี่ บักบวบหอมงามๆครับผมนี่ โอ้ยน้อยดกพี่น้องเอ้ย สิเดว่าเอาแนวไว้อยู่พี่น้อง เอาแนวไปแจกพี่แจกน้องอยู่ครับนี่ นี่ครับโอ้นี่จอดีครับผม